พี่เอกบินมากี่ปีแล้วนะครับเนี่ย10 ปี
30 กว่าปีแล้ว
แล้วพี่ถือว่าในรุ่นเดียวกันนี่เหลือพี่คนเดียวแล้วที่ยังบินอยู่
<laughs> ยังบินอยู่
จริงๆไม่จำเป็นต้องบินแล้ว
ใช่ครับ
และทำไมถึงยังบินอยู่ครับ
ก็มีความรู้สึกว่า เรา อาจจะมีความสุขกับอาชีพนี้ แล้วก็การเป็นผู้บัญชาระดับสูงเนี่ยเราก็ยังอยากเข้าใจถึงเด็กๆ
ครับ
การที่มาบินด้วยเนี่ยคือเราเนี่ยอยู่ใน position ที่สั่งเขาไปรบ ซึ่งถ้าจะพูดว่าเหมือนสั่งไปตาย แต่ว่าห้ามตาย เราต้องรู้จักเราต้องเข้าใจเขาให้มากที่สุด
หมายถึงว่าเราต้องสั่งเขาไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแขวนชีวิตเขาอยู่บนเส้นด้ายก้าวข้ามนิดเดียวอาจจะเสียชีวิตได้เลย
ใช่
ซึ่งมันเสี่ยงมากแต่เขาต้องยอมเสี่ยง
แต่เราต้องสั่งนะห้ามตาย
ครับมันมีอันนึงที่พี่ยังบินอยู่เนี่ยน้องๆเขาบอกว่าพี่ช่วยเหลือทางให้ผมสามารถเอาชนะชั่วโมงบินพี่หน่อยได้เถอะคือถ้าพี่ยังไม่หยุดบินเนี่ยเมื่อไหร่ผมจะทำลายสถิติพี่ได้ <laughs> คือพี่เป็นคนเดียวที่บินเยอะที่สุดแล้วพี่ไม่หยุดบินผมจะทำลายสถิติพี่ได้ยังไง พี่ไม่ต้องอธิบายผมอ่านผมรู้เลยนะเนี่ยข้างล่างนี่นักบินที่บินมาเกิน1,000 ชั่วโมงนี่คือทั้งหมดนี่เกิน
ครับ
2,000 ชั่วโมงขึ้นไปคือเหลือแค่5คนแล้วเกิน 3,000 ชั่วโมงมีพี่คนเดียวตอนนั้นยังเป็นนาวาอากาศเอกอยู่เลย
ครับ
ชื่อซ้ำด้วยใช่ไหมครับ
ชื่อซ้ำครับคือพี่ก็เคย1,000 ชั่วโมงพี่ก็เคย 2,000 ชั่วโมงแล้วพี่ก็ 3,000 ชั่วโมงคนปกติอ่ะเขาบินกัน1,000 ชั่วโมงเขาก็ไปหางานด้านอื่นทำแล้ว
คุณพี่เอกของเรา1,000 ชั่วโมงตอนนั้นเป็นนาวาอากาศตรีและวินครับพอ 2,000 ชั่วโมงตอนนั้นเป็นนาวาอากาศโทนะครับห่างกันแค่ยศชั้นเดียวเนี่ยนะฮะ1,000 ชั่วโมงเลยเหรอพี่ช่วงนี้พี่ฟิตจัดนะและห่างกันอีกแค่1ยศนะฮะเอาอีก1,000 ชั่วโมงฮะ คนอื่นเขาไม่เอาแล้วนะฮะ